แต่แต่งงานคิดดีแล้วเหรออายุยังน้อยอ้าวทำไมครับ ก็ดีอ่ะก็อยู่กับพี่แพรรี่ก็ดีแล้วอ่ะเอาจริงๆเหมือนได้แม่มาด้วยมั้งด้วยความที่แบบ มันอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจเข้าใจไหมทุกคนพออยู่กับพี่แพรรี่ฟอร์ดก็สบายใจอ่ะ คนที่รักเรากับคนที่เรารักอ่ะถ้าสมมุติว่า คนที่เรารักอ่ะแล้วเขาไม่รักเราอ่ะ เราจะรู้สึกยังไงอ่ะมันจะรู้สึกขาดขาดไหมขาดความอบอุ่นเนาะมันรู้สึกว่าทำไมวะอะไรเงี้ยอยู่ๆไปมันก็จะแบบ มันก็จะไม่ดีอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ คนที่รักเราอ่ะแล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอ่ะไม่ได้แบบหมายหมายถึงว่า ไม่ได้ต้องการแบบเออถ้าสมมุติว่ามันอยู่แล้วสบายใจตรงเนี้ยเราก็โอเคกับการที่เราอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ ทุกทุกคนเป็นไหมฟอร์ดเป็นแบบนี้นะเออรักจริงไหมฟอร์ดก็บอกว่าฟอร์ดเปิดใจเปิดใจให้พี่แพรรี่เออนั่นแหละมันก็ฟอร์ดก็ตอบแบบนี้ ใช่แต่ว่าอยู่ไปอ่ะมันก็รักไงตอนแรกๆมันก็ยังไม่เท่าไหร่ไงมันก็เพราะว่าด้วยความที่เราเปิดใจให้แกเนาะก็ลองดูเพราะพออยู่ไปมันก็สบายใจมันก็โอเคอ่ะ แกไม่เคยแกไม่ได้ให้เงินแต่แกก็เป็นคนที่ทำให้เรามีเงิน เออ มันอยู่ด้วยมันก็มีความสุขเนาะทุกวันเนี้ยมันก็ เอาความสบายใจของเราอะแล้วแต่ใครจะคิดครับ ใครจะว่าฟอร์ดว่าแบบเอออยู่กับพี่แพรรี่เพราะเงินก็ช่างเขาฟอร์ดไม่สนแต่แต่งงานคิดดีแล้วเหรออายุยังน้อยอ้าวทำไมครับ ก็ดีอ่ะก็อยู่กับพี่แพรรี่ก็ดีแล้วอ่ะเอาจริงๆเหมือนได้แม่มาด้วยมั้งด้วยความที่แบบ มันอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจเข้าใจไหมทุกคนเหมือนเหมือนแม่อ่ะไม่ค่อยเจ้าชู้อันนี้พูดนะแต่พ่ออ่ะนิดนึง พ่อเจ้าชู้แต่ว่าอยู่ด้วยกันมาแม่แกก็ไม่เคยแบบ อะไรอย่างนี้เลยนะก็เหมือนฟอร์ดได้แม่มาด้วยมั้งฟอร์ดอยู่ด้วยฟอร์ดอยู่ด้วยความแบบสบายใจอ่ะแต่ก่อนพ่อกับแม่แกก็แบบเออมีเรื่องนี้บ้างแหละเรื่องชงเรื่องชู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเออพอพอเคลียร์กันได้มันก็อยู่ด้วยกันได้จนถึงทุกวันเนี้ย เออและฟอร์ดอยู่กับ ฟอร์ดอยู่กับพี่แพรรี่ฟอร์ดก็สบายใจอ่ะ เข้าใจไหมทุกคนมันอยู่แล้วมันสบายใจอ่ะจริงๆแต่ก่อนอ่ะมันก็มีสเปคอยู่นะว่าแบบ อยากได้แบบนู้นแบบนี้แต่พออ้าวฟอร์ดฟอร์ดก็เคยมีแฟนนะแต่พอไปอยู่ด้วยแล้วแบบมันรู้สึกว่า เขาไม่ได้ take care เราขนาดนั้นอ่ะ เขาไม่ได้ดูเราดีขนาดนั้นอ่ะแต่พอกลับมาอยู่กับแกมาอยู่กับพี่แพรรี่เขาแบบ เขาให้ความใส่ใจเราดีจนรู้สึกว่าแบบอุ้ยมันสบายใจเนาะเราก็เลยเลือกอ่ะถ้าสมมุติว่าทุกคนลองเลือกดูนะว่าแบบ คนที่รักเรากับคนที่เรารักอ่ะถ้าสมมุติว่า คนที่เรารักอ่ะแล้วเขาไม่รักเราอ่ะ เราจะรู้สึกยังไงอ่ะมันจะรู้สึกขาดขาดไหมขาดความอบอุ่นเนาะมันรู้สึกว่าทำไมวะอะไรเงี้ยอยู่ๆไปมันก็จะแบบ มันก็จะไม่ดีอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ คนที่รักเราอ่ะแล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอ่ะไม่ได้แบบหมายหมายถึงว่า ไม่ได้ต้องการแบบเออถ้าสมมุติว่ามันอยู่แล้วสบายใจตรงเนี้ยเราก็โอเคกับการที่เราอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ ทุกทุกคนเป็นไหมฟอร์ดเป็นแบบนี้นะ อันนี้ความคิดส่วนตัวฟอร์ดนะฟอร์ดเป็นแบบนี้ อืม ใช่มันแล้วแบบแกก็แกก็พยายามนะแกฟอร์ดฟอร์ดเห็นอ่ะแบบ ตั้งแต่ก็ต้องยอมรับว่าแต่ก่อนอ่ะฟอร์ดไม่ได้แบบ อะไรกับแกมากขนาดนั้นตอนแรกๆอ่ะตอนที่ไปตอนที่ไปหาแกแรกๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหมด้วยด้วยความที่มันเป็นแบบ เขาไปออกรายการไปออกอะไรเงี้ยคือเราเราก็ตอบด้วยความแบบเป็นเราอ่ะเพราะว่าเราก็บอกว่าเราเปิดใจ เขาก็ถามมันก็มีดราม่ามาแหละว่าแบบเออไปเพราะว่าเงินเพราะว่าอะไรเงี้ยมันก็มีแหละฟอร์ดก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าฟอร์ดก็บอกไปแล้วว่าตอนที่ ไปออกรายการอะไรนะ ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอนนั้นอ่ะเขาก็ถามว่าแบบเออรักจริงไหมฟอร์ดก็บอกว่าฟอร์ดเปิดใจเปิดใจให้พี่แพรรี่เออนั่นแหละมันก็ฟอร์ดก็ตอบแบบนี้ ใช่แต่ว่าอยู่ไปอ่ะ มันก็รักไงตอนแรกๆมันก็ยังไม่เท่าไหร่ไงมันก็เพราะว่าด้วยความที่เราเปิดใจให้แกเนาะก็ลองดูเพราะพออยู่ไปมันก็สบายใจมันก็โอเคอ่ะ อย่างที่เห็นทุกวันเนี้ย ฟอร์ดฟอร์ดก็เลือกคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะแกเป็นคนที่ ทำแกไม่ได้ให้เงินเรานะแต่ไปแต่แกแต่พี่แพรรี่เขาเป็นคนที่ทำให้เราแบบหาเงินได้อ่ะเออ ลองคิดดูสิ แกไม่เคยแกไม่ได้ให้เงินแต่แกก็เป็นคนที่ทำให้เรามีเงิน เออ มันอยู่ด้วยมันก็มีความสุขเนาะทุกวันเนี้ยมันก็ เอาความสบายใจของเราอะแล้วแต่ใครจะคิดครับใครจะว่าฟอร์ดว่าแบบเอออยู่กับพี่แพรรี่เพราะเงินก็ช่างเขาฟอร์ดไม่สน